บ้านของสาวมิ้นท์ชลิดาค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้จะพาทุกคนมาติดตามเรื่องราวของสาวมิ้นท์ชลิดานะคะ ซึ่งเปิดใจเคลียร์ดราม่าแสดงมา สิบ ปีแต่ไม่ดังค่ะ ภูผาบอกว่าตอนนั้นก็ไม่เชิงบอกเลิกบอกแยกทางกันนะ แต่เพิ่งจะบวชมาบวชอยู่ได้สามอาทิตย์ สองอาทิตย์แรกเนี่ยอยู่ที่วัดในกรุงเทพ อาทิตย์สุดท้ายไปบวชในป่าอยู่กับตัวเองเยอะขึ้น มีความคิดซึ้งในรสพระธรรม มิ้นบอกว่าไปหาที่วัดต้องมีผู้ชายนั่งอยู่ด้วยนั่งสองคนไม่ได้ อันนั้นพอเข้าใจได้ แต่พอออกจากวัดแล้วสึกแล้ว เขาเองบอกว่าเราห่างกันดีกว่า รู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้ว หนูก็หา ทุกคนก็บอกหนูว่าปล่อยไปก่อน ก็งงๆ ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ เราก็ไปหาอะไรของเราทำเยอะแยะไปหมด ภูผาบอกว่าเราไปมีความคิดอะไรไม่รู้ว่าสิ่งข้างนอกเนี่ย มีแต่ทำให้เราปวดหัว ตัดออกไปหมดเลย มิ้นเสริมว่าก็เกือบครึ่งปีนะ แต่ญาติพี่น้องเขาก็ยังติดต่อเราอยู่ตอนนั้นมิ้นถ่ายละครกับพี่ตู่ปิยวดี ถึงกับยกกองไปถ่ายที่เขาใหญ่ เขาอยากให้เจอกัน คือพี่น้องเขาก็พยายามช่วยนัดไปโน่นไปนี่กลืนๆไปจนเหมือนเดิม เขาเองก็เคยพูดถ้ามีโอกาสบวชอีกเนี่ยเขาอยากบวชตลอดชีวิต ภูผายังเผยถึงเรื่องความหึงช่วงแรก ไม่ชอบดูเขา คือแบบไม่ชอบดูแบบเวลามิ้นเล่นละคร พอมีฉากเลิฟซีนรู้สึกว่าจะต้องขนาดนี้เลยเหรอ ตอนนี้เนี่ยปรับตัวได้แล้ว บอกทำไมไม่มีตอนที่จูบบ้าง เล่นแต่บทเดิมๆความรักตอนนี้เข้าสู่ปีที่แปดแล้ว คบกับภูผา หลังจากที่เห็นใน เฟซบุ๊ก เป็นเพื่อนของเพื่อนกัน จนมาคุยบีบีกันเป็นปี นึกว่าอายุเท่ากัน ตัวเองไม่ชอบเด็กกว่า แต่มิ้นความคิดโตกว่าอายุ เป็นพี่คนโต คุยตั้งนานกว่าจะได้เจอกัน คือเจอครั้งเดียวตอนไปเรียนพิเศษที่สยาม ภูผาไปดักเจอเอาดอกไม้ไปให้ก็แค่นั้น จนยอมรับว่าเจอหน้ามิ้นบอกว่า เพราะเขาสม่ำเสมอนี่แหละ ภูผาบอกว่านัดกินข้าวให้รอสี่ชั่วโมงเราก็รอ เขาอาจจะทดสอบความอดทนเราก็ได้ มิ้นบอกว่า แต่เพื่อนๆเนี่ยก็ไม่ค่อยโอเคนะ เพราะคิดว่าไฮโซเนี่ยมาหลอกหรือเปล่า ตอนนั้นคือมากกี้ แต่พอลองรู้จักทุกคนก็เปลี่ยนไป สามถึงสี่ ปีแรกเนี่ยพ่อไม่คุย จะคอยถามจากแม่ มีน้องชายไปด้วยตลอด ทุกวันนี้ก็ไปด้วยกันหมดค่ะ ภูผาเผยด้วยว่า แปด ปีเขาเป็นดารา ภาพต้องกินเที่ยวหรู แพงๆ แต่เขาไม่ใช่ นั่งกินส้มตำข้างถนนแล้วก็ให้ตกแบบระกำลำบาก เราเขาก็ไม่เคยบ่นนะ รวมถึงเขาเองเป็นคนไม่เยอะ เป็นยังไงวันแรกก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม ส่วนมิ้นท์เนี่ยประทับใจภูผาคือความเสมอต้นเสมอปลาย เป็นเพื่อนเป็นแฟนก็ไม่มีเรื่องให้ปวดหัว ให้เราเป็นคนสะอาด รักสัตว์ รักเด็ก อยู่ง่ายอยู่สบาย เราไม่ต้องห่วงหน้าแบบพะวงหลังอะไรเลย เรารักครอบครัว เขาก็รักครอบครัวเราแฮปปี้ไม่มีเรื่องผู้หญิงทำให้ปวดหัวจากอื่นๆ งานนี้ก็มีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตรายหนึ่งที่หยิบยกภาพสาวมิ้นที่โลดแล่นในวงการกว่า สิบ ปี พร้อมกับคนอื่นๆ จนถึงตอนนี้ดูเหมือนว่าความดังของเธอก็ยังไปไม่ถึงไหน ล่าสุดเจ้าตัวมีโอกาสเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ละคอมเมนต์ก็เหมือนครูที่คอยสอนและคอมเมนต์ที่ดีนะ มิ้นก็นำกลับไปปรับปรุงตัวเอง มิ้นทำการพัฒนาตัวเองตลอด นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เธอเปิดเผยยังไงก็เป็นกำลังใจให้เธอค่ะ